สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับช่อง ZITTIRAK นะครับ วันนี้ตี๋ reaction นะครับ มา reaction music video เพลงพูดทำไมจาก Trinity นะครับ ซึ่งเพลงนี้เป็นโปรเจกต์ชวนน้องมาร้องเพลงของทาง Love Is Entertainment นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันดีกว่าครับ ผมได้มีโอกาสได้ดู teaser แล้วก็คือหล่อมาก สาม คนนี้นะครับ ทั้งแจ็คกี้ ปอร์เช่ แล้วก็เตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งในโปรเจกต์นี้ก็มีศิลปินมาร่วมร้องเพลง cover กันมากมายเลยนะครับ ซึ่ง work มาก ๆ เราได้เห็นอีก mood หนึ่งของเพลงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เพลงอาจจะเป็นเพลงของลิปตาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหลายเพลงเหมือนกันนะครับสำหรับในโปรเจกต์นี้ เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าครับสำหรับพูดทำไมจาก Trinity ครับ ใส่สูทดู casual มาก
จะวอนขอให้ตายยังไงที่เธอก็คงไม่เปลี่ยนที่อยากไป ฉันคงต้องปล่อย
โอ้
เธอเก็บของเธอไปเลยไว้เพียงแค่ความขมขื่นทำได้ไงอะ Oh baby บอกฉันหน่อย
จะบอกว่าเสียใจที่ทำไปไม่เคยต้องการทำร้ายให้ฉันต้องเจ็บเธออยากให้ฉันเข้าใจ
คนนี้นี่คืออินเตอร์มากแจ็คกี้
แล้วกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมากเท่าไรก็ยังจะรักตลอดไป Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใยได้โปรดอย่า cry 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 ทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกันจะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไมพูดทำไมเพื่ออะไร
นี่แรปไหม
จำได้ไหมวันที่เราเคยคำมันสัญญาจะจริงใจโอ้เราเข้าใจ
ยัง
แต่วันนี้จะมีอะไรที่เธอปิดบังใช่ไหมถึงมีใครอะคิดว่าฉันไม่รู้ได้ยังไง
ลากกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมากเท่าไรก็ยังจะรักตลอดไป Baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใยได้โปรดอย่า cry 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 ทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกันจะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม Oh baby พูดทำไม
นี่แรปไหมวะ
อย่าพูดว่ารักกันเธอจะคิดจะไป จะพูดอย่างไร
แรปมา
อ่อนวอนเท่าไรแล้วเธอก็ไป จะไม่ขออะไร จะไม่ง้อต่อไป ถ้าเธอหมดใจไม่ต้องพูดอะไร
คิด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 ย้ำพูดย้ำทำแต่ไม่ใช่เลยสักนิดคิดจะไปก็ไปคิดจะมาก็มายังสงสัยว่าเห็นใจเราโดยเห็นเราเป็นของลดราคาวะ
มาแล้ว
มองดูกันน่าตลกมันโดนมาตรงข้างหน้าแล้วเธอฉลอยความสลดที่มีใจฉันข้างๆจะบ้าจะกล้ามากๆแต่ว่าถ้ามีข้างหน้าจะขอให้เธอน่ะโดนบ้าง
Baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย
ยังไงก็ต้องมีแรปครับ
ได้โปรดอย่า cry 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 ทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกันอย่าพูดว่าเธอยังรักฉัน
ได้โปรดเธอ baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย
โปรดอย่า cry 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 ทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกันจะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม พูดทำไม
ทำไม
Oh yeah
Oh yeah
จะพูดคำว่ารักเพื่ออะไร
เพื่ออะไร
Oh baby
Baby
Oh yeah.
สัตว์จริงเมื่อวานอะ พูดทำไมจาก Trinity นะครับ ชวนน้องมาร้องเพลง จาก Love It Entertainment นั่นเองนะครับสำหรับพูดทำไมจาก Trinity นั่นเองครับ แล้วก็ Original by ตู่ภพธรซึ่ง คือคือถามว่าเพลงมันไม่ได้แบบ คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรรู้สึกเปลี่ยนไปมาก จาก Original แล้วแต่ว่ามันทำให้ mood ของมันมันรู้สึกเปลี่ยนไปกลายเป็นเพลงของ Trinity ไปเลยนะครับสำหรับชวนน้องมาร้องเพลงที่ร้องโดย Trinity นั่นเองครับ พูดทำไมนั่นเองนะครับ ยังไงอย่าลืมไปดูกันเยอะๆแล้วกันนะครับ แล้วก็แฟนๆ Trinity นี่เยอะมากมายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพลงต่อๆไปจาก Trinity นะครับ ผมมา react แน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอดูเลยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ